สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แต่งตัวไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า วันนี้จะมาออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายแล้วก็จะดูข่าวไปด้วย เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย อยากจะมายกเวทนิดนึง เพื่อนๆจะถ้าเพื่อนๆอายุ เท่าโค้ชเคนะคะ60 กว่า กล้ามเนื้อต่างๆ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อแขนมันจะหย่อนยานค่ะ ก็เลยต้องมาออกกำลังกายหน่อย ออกกำลังกายแล้วเราก็จะ ดูข่าวไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ได้ประโยชน์ทั้งสองทาง และทำให้เพลินเราจะได้ออกกำลังกายได้เยอะๆ มาเลยค่ะ มาดูข่าวด้วยกันเลยนะคะ เอาละสู้ๆสู้ๆโค้ชเคสู้ๆไปดูข่าวเลยค่ะเพื่อนๆข่าวประเภทนี้
เอ็นเราขาดนะฮะเนื่องจากว่ามีสาวคนหนึ่งเธอบอกว่าเนี่ยเพื่อนเธอเนี่ย
ที่เมืองไทยจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะเพื่อนๆดูให้ดีๆค่ะ
ออกรถกระบะป้ายแดงแล้วก็ขอให้เธอเนี่ยช่วยไปเซ็นค้ำประกันให้หน่อยนะครับ
แล้วจำไว้เลยนะคะเพื่อนๆ
ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยรถไม่ได้ส่งค่างวด แล้วรถมันก็ไม่ได้อยู่ที่เพื่อน เห็นเพื่อนบอกว่าเนี่ยเอาไปให้พ่อใช้ในกรุงเทพ คือตามรถไม่ได้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยฟ้องร้อง เนี่ยผู้ค้ำเนี่ยเดือดร้อนนะล่าสุดเนี่ยมีหมายมาจากกรมบังคับคดีฮะจะเอาบ้านเธอไปขายทอดตลาดซะแล้วนะครับ
เอาละค่ะเกษรา จะออกกำลังกายไป แล้วก็จะพูด เรื่องนี้ไปนะคะเพื่อนๆ อย่างกรณีนี้ คือ เพื่อนมาขอให้ไปค้ำประกัน โดยการซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะคะ เกษราไม่รู้ว่า รถป้ายแดงที่เมืองไทยราคาเท่าไหร่ก็คงเป็นล้านนะคะเพื่อนๆไม่แน่ใจค่ะเพราะไม่เคยซื้อรถใหม่ที่เมืองไทย คือสามีของเพื่อนเป็นผู้ค้ำประกันคนที่หนึ่ง แล้ว พี่สาวคนที่ไปค้ำประกันที่ในเรื่องนี้เป็นคนค้ำประกันคนที่สอง แต่มาปรากฏว่าสามีของเพื่อนได้เสียไปนะคะ ทีนี้ หลังจากที่ เพื่อนเราคนที่ซื้อรถไม่สามารถจะผ่อนรถได้ ทางบริษัทเขาก็จะมาตามค่ะมาตามผู้รับ ค้ำประกัน แต่ในกรณีนี้ บังเอิญสามีเสียชีวิตไป แล้วเขาจะมาตามใครล่ะคะ มันก็ต้องมาตามผู้ค้ำประกันคนต่อไปใช่ไหมคะ ค่ะ ก็เลยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวที่เดือดร้อนค่ะ เดือดร้อนขนาดไหน เดือดร้อนถึงกับว่าบ้านนะคะ บ้านที่อยู่ บ้านนี้อยู่กัน6ชีวิตเลยนะคะเพื่อนๆ มีทั้งเด็ก มีทั้งผู้ใหญ่ มีทั้งคนแก่ ทางบริษัทเขาก็จะมา ยึดบ้านไปขายทอดตลาด เดือดร้อนมากนะคะเพื่อนๆ แล้วทั้ง6ชีวิต จะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะคะ เพราะเงินก็ไม่มีให้อะนะ พูดจริงๆแล้วเกษราว่าเรื่องนี้มันหนักยิ่งกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะเพื่อนๆว่าไหม คือบอกว่าเพื่อนๆฟังแล้วเอาไปพิจารณาให้ดีๆว่าเราจะไว้ใจหรือเราจะไป เชื่อใจคน แม้กระทั่งเป็นญาติหรือเพื่อนสนิทเราอะได้แค่ไหนใช่ไหมคะ ชีวิตทั้งชีวิตนะคะ ที่หาเงินหาทองมาเนี่ย เขาบอกว่าเป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย เรามาฟังข่าวกันต่อไปนิดนึงค่ะ
รินพรหรือว่าคุณติ๊ตีนะอายุ 32 ครับ มีอาชีพรับจ้างทั่วไปก็ร้องกับผู้สื่อข่าวเนื่องจากว่าได้ไปเซ็นค้ำประกัน ให้กับนางสาวปูเพื่อนสนิทที่ซื้อดาวรถกระบะป้ายแดงเมื่อปี 62 นะครับ โดยมีอดีตสามีของเพื่อนซึ่งตายไปแล้วเนี่ยนะเป็นผู้ค้ำคนที่ 1 ส่วนคุณติ๊ตีเนี่ยเป็นผู้ค้ำคนที่ 2 นะครับ หลังจากที่เพื่อน ซื้อดาวรถไปแล้วก็ไม่ได้สอบถามหรอกว่าเพื่อนเนี่ยได้มีการชำระค่างวดหรือไม่ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเพื่อนเราก็ไว้ใจเพื่อนเพื่อนก็รับปากว่าจะไม่ทำให้เดือดร้อน ต่อมาปรากฏว่าเดือนมกราคมปี 66 ได้มีหมายศาลส่งมาที่บ้าน เกี่ยวกับเรื่องของรถที่เพื่อนเนี่ยไม่ได้ชำระค่างวดตามที่ทางบริษัทไฟแนนซ์เขากำหนด ตอนนั้นด้วยความตกใจก็เลยนำหมายศาลนะฮะเดินทางไปหาเพื่อนที่บ้านเพื่อสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีหมายศาลส่งมาที่บ้านฉันเนี่ย เพื่อนก็บอกเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวจะรับผิดชอบให้เองเดี๋ยวเธอเนี่ยเซ็นใบมอบอำนาจให้แล้วฉันจะดำเนินการเรื่องที่ศาลเอง ด้วยความที่ว่าคุณติ๊ตีเองก็เนี่ยไว้ใจนะฮะ ก็เลยไม่ได้ติดตามเรื่องราวอีกนะครับ เนี่ยนะตั้งแต่มกราคมปี 66นั่นน่ะ จนกระทั่งมารู้ทีหลังว่าอ้าวเพื่อนที่รับปากว่าจะไปติดต่อที่ศาลเนี่ยไม่ไปศาลเลยคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับ
เอาละค่ะเพื่อนไว้ใจเพื่อนเราเข้าใจนะคะ มีปัญหาหมายศาลมาก็ต้องไปหาเพื่อนอีกเพื่อนก็บอกว่าไม่เป็นไร เพื่อนจะรับผิดชอบ โดยที่ ความไว้ใจที่เรามีให้เพื่อนเราก็เชื่อว่าเพื่อน จะทำตามที่ เขาพูดใช่ไหมคะ ก็เลยเซ็นให้ รับผิดชอบไปแต่ปรากฏว่า เพื่อนที่รับปากเราไว้ ไม่ได้ทำตามคำสัญญาค่ะ ฟังแล้วเราก็น่าสงสารคุณพี่คนนี้มากนะคะฟังข่าวต่อไปค่ะ
8 มกราคม 67 ที่ผ่านมาครับ
ยอดที่ต้องจ่ายให้ไฟแนนซ์ 600,000ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเรียกว่าของจริงมาแล้วฮะ
กรมบังคับคดีประเมินบ้าน 370,000
มีหมายของกรมบังคับคดีมีคำสั่งให้ยึดทรัพย์ บ้านและที่ดินที่คุณติ๊ตีอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
ส่วนต่างที่ต้องหาอีก
โดยทั้งบ้านทั้งที่ดินเนี่ยทางกรมบังคับคดีเขาได้ประเมินนะฮะราคาประเมินอยู่ที่
230,000
370,000 บาท หมายถึงราคาประเมินที่เอามาขายทอดตลาดนะฮะราคาเริ่มต้นเนี่ย ส่วนยอดหนี้ที่ต้องจ่ายให้กับไฟแนนซ์นะที่เพื่อนไปค้างชำระค่างวดเนี่ยทั้งต้นทั้งดอกนะฮะประมาณ 600,000 คุณผู้ชม ทางบังคับคดีเขาจะประมูลเนี่ยเดือนหน้าแล้วคุณผู้ชมฮะเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทีนี้ตอนนี้กังวลเครียดนอนไม่หลับ เนื่องจากว่านะบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย6ชีวิต มียายที่แก่แล้วคุณตาป่วยติดเตียงนะครับ แล้วก็ยังมี น้าสาว2คนหลานอายุ8ขวบอีกนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้โทรติดต่อไปหาเพื่อนที่ชื่อปูเนี่ยแล้วก็ไปหาเพื่อนที่บ้านตั้งหลายครั้งละ เพื่อนก็รับปากบอกเดี๋ยวจะหาเงินเนี่ยไปเคลียร์ให้ แต่ก็ยังมีการบ่ายเบี่ยงอ้างนู่นนี่นั่นอยู่ตลอด
สิ่งที่ดีอีกอย่างคือ พี่เขายังสามารถติดต่อกับเพื่อนเขาได้อยู่ และเพื่อนเขาก็ยัง บอกว่าเขาจะรับผิดชอบช่วยรับผิดชอบ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เพราะว่า รถ ที่ซื้อไปไม่ได้อยู่ที่เขา เขาไปให้คุณพ่อเขาใช้ที่กรุงเทพ แล้วก็ตอนนี้รถก็ไม่ได้อยู่ที่คุณพ่อแล้วเขาเอาไปจำนองไปจำนำไว้แล้ว แล้วทีนี้จะทำยังไงกันล่ะคะ มาฟังกันต่อไปอีกนิดนึงนะคะ
ถ้าเกิดเขามายึดบ้านไปนี่ก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนค่ะ
อ่า
คือเขาบอกเขาเห็นใจหนูตลอดแต่ว่าก็เห็นคนเราถ้าเห็นใจมันต้องกระตือรือร้นกว่านี้ค่ะ เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายค่ะ
อืม
ค่ะ ถ้าไม่มีตรงนั้นถ้าเขามายึดไปก็ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนอะค่ะ คือคุยกันแล้วมันได้แค่คำตอบเดิมๆค่ะ
ข่าวนี้เกษราถือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ดี สำหรับเพื่อนๆคนไทยนะคะ เพราะว่า คนไทยเราส่วนมาก มีพื้นฐานของความ รักเพื่อน รักญาติพี่น้อง มีนิสัยเป็นคนใจดี เป็นคนขี้สงสาร นี่คือพื้นฐาน ที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเรา จึงบางที ทำให้ มีปัญหา ที่ตามมา อย่างข่าวนี้ล่ะค่ะ เพื่อนๆที่ชมข่าวนี้ก็ต้อง ดูแล้วใช้วิจารณญาณที่ดีนะคะว่า ก่อนที่เราจะไป เซ็นสัญญาทำอะไรก็แล้วแต่ เราควรที่จะรู้ว่าการที่เรา เซ็นชื่อเราลงไปอ่ะ มันจะมีผลอะไรกลับมา ในอนาคตข้างหน้านะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่เราว่าโอ้เซ็นไปเถอะ เซ็นไปเถอะนี่ คือณตอนนั้นจะไม่มีปัญหาแต่ ปัญหาจะตามมาอย่างเช่นเรื่องนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ส่วนทางเกษราอยู่ทางอเมริกา เราจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าคนอเมริกัน เขาจะมีนิสัยตรงกันข้ามกับคนไทย ไม่ใช่ว่าเขาจะเห็นแก่ตัว นิสัยของคนอเมริกันเขาจะ take good care ตัวเองก่อน แล้วเขาจึงจะไป take good care คนอื่นนะคะ สมมุติว่าเกษราไปซื้อรถหนึ่งคัน เกษราต้องเอาสามีไปด้วย ถ้าสมมติเกษรามีเงินสดไปจ่ายเลย ไม่ต้องห่วง จ่ายเงินสดเขาให้ใบเป็นเจ้าของรถเราไปเลย แต่ถ้าเกษราซื้อเงินผ่อนต้องจ่ายงวดเหมือนที่กรณีนี้ เกษราก็ต้องเอาสามีไปด้วย เพื่อที่สามีต้องไปเซ็นรับผิดชอบ ถ้าเกษราจ่ายเงินค่างวดไม่ได้ คนที่รับผิดชอบต่อไปก็คือสามีของเกษรา เกษราจะไม่มีเอาเพื่อนๆหรือเอาญาติพี่น้องเอาใครๆไปรับประกันค่ะ ที่นี่น้อยมากค่ะจะไม่มีเลย เพราะว่าถ้าเราเป็นเพื่อนกัน ข้อแรกของคนอเมริกันคือจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเงิน จะไม่มีเพื่อนๆเกษรามาอยู่ที่อเมริกา 34 ปีแล้ว ไม่เคยมีเพื่อนๆคนอเมริกันของสามีมายืมเงิน ไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวค่ะเพื่อนๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งคือเป็นญาตินะคะ เป็นญาติ น้องสาวของสามีเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการ divorce มีปัญหากับสามีแล้วก็จะจ้างทนายความเกี่ยวกับเรื่องทำหย่าร้าง เขาก็ได้เขียนอีเมลมาหาสามีเกษรา เขามาเล่าถึงความทุกข์ของเขา เขาไม่ได้ถามว่าขอเงินมาช่วยเขาไม่ถามแต่ทางเราเนี่ยเราเป็นพี่ชาย เราก็ต้องเสนอให้เขาเลยว่าจะไปช่วยเขาเท่าไหร่ เขาจะไม่ถามว่าขอเท่านั้นเท่านี้เขาจะไม่ถาม คนอเมริกันจะเป็นอย่างนั้น นอกจากว่าเราจะมีจิตใจที่จะไปช่วยเหลือเขาเอง มันผิดกับที่เมืองไทยนะคะเพื่อนๆ ที่เมืองไทยส่วนมากเราจะเจอปัญหาตามที่ได้ยินนะคะ จะเจอปัญหาว่ามีเพื่อนให้มาช่วยทำโน่น ให้เซ็นตรงโน้น ให้เซ็นตรงนี้ หรือมายืมเงินแล้วก็ไม่จ่ายคืน เกษราจึงขอเตือนเพื่อนๆคนไทยจากอเมริกาค่ะว่า ให้ดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ไปคิดดูว่าการที่เราจะไปช่วยใครคนหนึ่งเราต้องคิดให้ดีก่อนว่าเราจะไหวไหมวิดีโอนี้เกษราก็ขอฝากเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนที่ออกกำลังกายด้วย เกษราก็ได้กล้ามพอสมควรค่ะวันนี้ได้กล้ามพอสมควรขอบคุณมากนะคะ เห็นไหมคะมันจะหย่อนยานเนี่ยเราพยายามทำให้มันแข็งไว้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ